สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง The Magic Code หมอแมนพลังเลข พบกันเป็นประจำนะครับ ในรอบนี้เป็นดวงรายเดือนนะครับ ซึ่งจัดให้ครบทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เป็นดวงรายเดือนพฤศจิกายน ก็จัดให้กันแบบเนิ่นๆเลยนะครับเรียกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีต่างๆนะครับ จะมีทิศทางดวงชะตาเป็นอย่างไร เราก็มาเช็คกันจะได้เป็นไกด์ไลน์วางแผนชีวิตได้นะครับ ก่อนอื่นหากท่านชื่นชอบเรื่องการตรวจดวงราศีลัคนาราศีแบบนี้นะครับ แล้วท่านยังไม่เคยกดติดตามหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้กดติดตามเอาไว้นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขนำโชควันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับ เลขเด่นประจำวันต่างๆ หรือแม้กระทั่งเลขเบอร์มงคลเบอร์มือถือ ท่านอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับ กดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า The Magic Code ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ และพิเศษสุดใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับ ลุ้นตัวเลขเด่นประจำวันท่านสามารถเข้ากลุ่ม ไลน์ แอดนะครับ ก็แอดไลน์เข้าไปก่อนนะครับ มีแอดด้านหน้าด้วย Man เอ็ม จี ซี นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำในการเข้ากลุ่ม ไลน์ เป็นกลุ่มลับนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขมาเสิร์ฟให้ทุกๆวันเลยนะครับ ไปเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ แล้วใครที่ต้องการที่จะตรวจดวงส่วนตัวนะครับ แบบมีค่าครูนะครับ ท่านสามารถติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code ได้เลยนะครับ สำหรับอัตราค่าบริการก็มีบอกไว้หน้าแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หมอแมนจะเปิดรับคิวนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ จำวันให้ดีนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ใครที่ติดต่อเข้ามาก่อนก็อาจจะเป็นการจองไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็จะรันคิวกันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็บอกไว้นิดนึงนะครับว่าจองคิวอาจจะต้องมีรอกันก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้สามารถที่จะดูได้เลย เอาละครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดูได้ทั้งสองอย่างนะฮะ ทั้งราศีทั้งลัคนาเนี่ย เดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน มันค่อนข้างที่จะล่าช้าหรือติดขัดอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยโคจรถอยหลังนะฮะ ไปอยู่ในเรือนสุภะ บางทีเนี่ยล้าหลังล่าช้านะครับ อะไรที่คิดจะทำเนี่ยไม่ได้เป็นดั่งใจเลย มีความติดขัดอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังโชคดีที่ว่าในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยนะครับครึ่งเดือนเนี่ย คุณมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะมาเล็งลัคนานะครับนี่คือจุดที่ผันเปลี่ยนของชีวิตคุณเลยนะครับจุดเปลี่ยนผันเลยนะครับว่าดวงคุณจะดีขึ้นนะดวงคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมจากที่ช่วงก่อนเนี่ยอะไรที่มันเป็นตัวช่วยหรือเป็นลูกฟุกนะครับ ไม่ค่อยมีแล้วคุณจะรู้สึกว่า ทำไมชีวิตเนี่ยมันมันก็เฉยๆดูราบเรียบนะครับอาจจะไม่ได้ถึงกับมีอุปสรรคมากแต่มันก็ไม่ได้โชคดีไปทั้งหมดนะครับ ชีวิตมันดูราบเรียบมันดูแบบว่าเฉยๆนะครับ นิ่งๆนะ ด้วยอิทธิพลของทั้งพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวความทุกข์เนี่ยนะครับก็เป็นอริเห็นไหมไปอยู่ในภพเสียนะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เนี่ยเป็นดาวดีนะดาวใหญ่เนี่ยก็จะไปอยู่ในภพอริเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณมันก็ไม่ได้ดีสุดแล้วมันไม่ก็ไม่ได้แย่สุดนะครับมันก็ ทรงๆนะฮะ คราวนี้นะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะเล็งลัคนาของคุณนะครับเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคเนี่ยช่วงนั้นเขาจะโยกกับดาวพระอังคารด้วยซึ่งเป็นดาวการงานของคุณคราวนี้แหละครับการงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มได้แก้ปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาแบบเก่าๆค้างเก่าเดิมๆมันจะเริ่มได้แก้จะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่มันยังไม่ได้โฟลว์หรือว่าไม่ได้แบบว่าแก้แล้วแบบสำเร็จลุล่วงนะโชติช่วงชัชวาลยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าดาวพระอังคารดาวการงานของคุณเนี่ยยังพักองศายังถอยหลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆแก้ทีละเปาะทีละทีละขั้นทีละขั้น นะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ย คนที่ตกงานอยู่แล้วกำลังหางานใหม่นะครับหมอแมนมองว่า ในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยมันก็มี มันมีโอกาสแหละ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้งานใหม่เหมือนกันแต่ถามว่า งานเนี่ยเป็นงานที่ดีแบบ ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ต้องบอกว่ายังนะครับบางทีเนี่ยเป็นงานที่คุณได้แต่ว่าคือได้ทำไปก่อนนะยังไม่ได้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นที่ที่ดีก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะเข้าไปแล้วอยู่ในช่วงทดลองงาน นะครับช่วงนี้ สองสาม เดือนนี้ อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงกระตือรือร้นเลยรู้สึกอะไรมันก็ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับเพราะดาวการงานคุณมันถอยหลังต่อเนื่องเลยนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะถอยหลังถึงปลายปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะดีจริงๆเนี่ยก็คือหลัง ยี่สิบเจ็ด ธันวานะฮะ แต่ step แรกเนี่ยนะก่อนที่จะรอถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาเนี่ยนะครับไม่อยากให้เสียกำลังใจ ก็ต้องเอ่อเติมกำลังใจให้กันก่อนนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเล็งลัคนาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะเข้ามาครับสิ่งดีงามของคุณจะเข้ามานะครับมีการเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่คุณจะคนที่รองานอยู่เราจะได้งานนะครับความก้าวหน้าในชีวิตนะครับ สมมุตินะครับสมมุตินะครับใครที่อยากจะ บวชนะตั้งใจอยากจะบวชอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้บวช นะได้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วก็ ดาวพระเกตด้วยนะครับดาวพระเกตเนี่ยนะครับก็จะสถิตอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะครับจะย้ายออกในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีจะเข้ามาวันที่สิบสี่นะก็จะเจอกันกับดาวพระเกต เป็นคู่พระหัตถ์กับพระเกตเนี่ยเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่จิตวิญญาณเป็นคู่ธรรมะคู่ศาสนา เพราะนั้นใครที่ ชาวราศีกรกฎที่อยากจะบวชหรืออยากจะถือศีลอะไรในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะมากนะครับช่วงระหว่างวันที่สิบสี่เนี่ยถึงวันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เนี่ยโดยประมาณเนี่ยช่วงเก้าหรือสิบวันเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะมากนะถามว่าทำไมถึงเหมาะก็คือว่า คือเข้าไปปฏิบัติแล้วมันจะได้จริงนะคุณจะคือไปแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับไปแล้วคุณจะได้ความหมายในชีวิตนะได้ความปลงได้เรื่องของธรรมะอะไรมา คือไปแล้วมันสมดั่งใจนะครับนะก็ถือว่าจังหวะที่ดีอันนี้ก็ หยิบยกมา บอกกล่าวกันนะครับ อันนี้เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับหมอแมนก็มองว่า มันอาจจะไม่ได้เสียหายมากแต่มันก็ไม่ได้ดีเลิศนะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยในครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ย ไปโคจรอยู่ในเรือนพันธุนะครับ ถามว่ามั่นคงไหมมันก็มั่นคงอยู่แต่ว่ามันเป็นนิดนิดคือ การตกต่ำนะครับแสดงว่าเงินของคุณรายได้ของคุณเนี่ยยอดต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปแตะในเป้าหมายที่มันดีที่สุดนะครับมันก็อาจจะมี สิ่งที่มันต้องเว้นไว้หน่อยนะครับเช่นยอดต่างๆเนี่ยถ้าคุณหวังว่ายอดจะได้ร้อยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงนะฮะมันอาจจะประมาณแบบว่าหกสิบ เจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่านิดเนี่ยมันคือต่ำต้อยด้อยค่านิดคือน้อยนะครับ แต่วันที่สิบหกนะครับในเวลาสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีดาวอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับคุณก็จะมีโอกาสในการได้รายได้ในช่องทางใหม่ๆนะครับ หรือมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ได้เกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะครับแต่ว่าวันที่สิบหกเนี่ยจะไม่ทันนะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเนี่ยเวลาสองทุ่มยี่สิบแปดนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็ช่วงประมาณสี่โมงเย็น เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ทัน แต่ว่านะครับถึงแม้นะครับจะ เวลาจะยกย้ายไม่เท่ากัน เกณฑ์โชคลาภของชาวกรกฎ ก็ยังถือว่ามีอยู่นะครับยังถือว่ามีอยู่นะครับเพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นอ่าไม่ใช่ดาวพุธฮะดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของคุณเนี่ย นะในวันที่ หนึ่งนะครับในวันที่หนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งวันที่สิบหกเลยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับยังสถิตเป็นปทุมเกณฑ์เป็นสามแก่ลัคนา นะครับสัมพันธ์กับดาวพระราหูเนี่ยเป็นคู่เสี่ยงโชคนะครับโอ้ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้อยู่ในแง่ของดวงดาวนะอ่าแต้มดาวคุณก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับส่วนแต้มบุญคุณจะมีมากเท่าไหร่มากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณอ่าขึ้นอยู่กับบุญของคุณนะครับ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจาก ญาตินะครับญาติพี่น้องนะถ้าเกิดนานๆเจอญาติทีบางทีเขาอาจจะแบบแอบมีเลขมาฝากคุณนะครับ หรือนะครับมีโชคจากการเดินทาง นะครับ การติดต่อสื่อสารทางไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้คุณพิจารณาบิลค่าอาหารเวลาคุณไปทานข้าวนอกบ้านเนี่ยนะครับอาจจะได้บิล ใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บิลค่าอาหารเนี่ยเพราะว่าคุณมีดาวพุธเนี่ย นะ สถิตอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นสี่แก่ลัคนาด้วยในวันที่สี่ในวันที่หนึ่งก็สถิตเป็นสามแก่ลัคนาเป็นเกษตรและมหาอุดก็ถือว่า ถือว่าดาวดวงนี้ดีนะครับดาวพุธหมายถึงกระดาษพวกบิลต่างๆอันนี้ทำไมต้องเป็นบิลค่าอาหารด้วยเพราะว่าพุธเขาอยู่กับศุกร์นะครับ ศุกร์เนี่ย ย้ายมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับ นะยี่สิบสี่ตุลาคมเพราะนั้นวันที่หนึ่งเนี่ยศุกร์เขาจะอยู่คู่กับพุธตรงนี้เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับขอให้คุณลองลุ้นดูกันแล้วกัน ส่วนเลขนำโชคนะครับเลขนำโชค มีสามหมายเลขนะครับก็คือแปด สี่ เก้านะ สีนำโชคได้แก่สีน้ำตาลสีเทาดำนะครับแล้วก็สีเขียวครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ